สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมมีคลิปหนึ่งที่บอกเลยว่า ดูแล้วทั้งตื่นเต้น ทั้งภูมิใจแล้วก็อดเป็นห่วงพี่ๆเขาไม่ได้จริงๆนะครับ เป็นคลิปที่สมาชิกในเว็บไซต์ Reddit คนหนึ่งเอาไปโพสต์ไว้นะครับ ในชื่อที่แปลเป็นไทยว่าตำรวจตระเวนชายแดนไทยระหว่างการปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ คลิปที่เราได้ดูกันเนี่ยเป็นภาพจากกล้องติดตัวหรือ body cam ของเจ้าหน้าที่ไทยจริงๆเลยนะครับ ที่บันทึกเหตุการณ์ปะทะเดือดแบบเรียลไทม์เสียงปืนที่ดังสนั่นป่า มันไม่ใช่เสียงจากหนัง แต่มันคือสัญญาณของภารกิจที่ต้องเอาชีวิตมาแลกจริงๆครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงและที่สำคัญชาวต่างชาติที่ได้ดูคลิปนี้ เขารู้สึกและมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ภาพที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ มันดึงเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์เลยทันที เสียงปืนดังแบบไม่พักหายใจเลยครับ จะเห็นว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเคลื่อนที่กันเร็วมาก แล้วก็เป็นระบบระเบียบมากๆ วิ่งหาแนวกันบังชั่วคราว ที่มีเพื่อนร่วมรบกำลังยิงสู้กับฝ่ายตรงข้ามที่ซุ่มยิงมาจากในป่าทึบอยู่ คือบรรยากาศมันตึงเครียดสุดๆเลยนะ แต่ในความตึงเครียดนั้น เรากลับเห็นสปิริตนักสู้ที่เปี่ยมล้นออกมาจากทุกคนเลยครับ ส่วนตัวผมมองว่าวินาทีแบบนี้สติสำคัญที่สุดเลยนะครับ ซึ่งพี่ๆทหารกับตชดของเราเนี่ยคือสุดยอดจริงๆครับ คุมสติคุมสถานการณ์ได้ดีมาก แล้วเหตุการณ์มันก็พีคขึ้นไปอีกครับ เมื่อมีเสียงตะโกนแจ้งเตือนดังลั่นขึ้นมาว่า BM ตกสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ BM เนี่ยน่าจะหมายถึงอาวุธวิถีโค้ง อย่างเครื่องยิงจรวด BM 21 ซึ่งอันตรายมากๆครับ พอสิ้นเสียงปุ๊บ ทุกคนก็พากันหมอบเข้าที่กำบังอย่างรวดเร็ว มันเป็นวินาทีที่พิสูจน์ใจจริงๆเลยนะครับ ขนาดเจออันตรายแบบจะๆถึงชีวิตซึ่งหน้าเนี่ยไม่มีใครเสียขวัญหรือคิดจะหนีเลยแม้แต่คนเดียวครับ แต่กลับใช้จังหวะนั้นเปลี่ยนความกดดันเป็นการยิงตอบโต้กลับไปอย่างหนักหน่วง เพื่อกดดันตำแหน่งของศัตรูนะครับ จุดที่น่าชื่นชมมากๆเลยก็คือท่ามกลางเสียงปืนเสียงระเบิดที่มันดังโกลาหลขนาดนั้น การสื่อสารระหว่างกันยังชัดเจนและมีประสิทธิภาพมากครับ มันสะท้อนเลยว่าพวกเขาถูกฝึกมาอย่างดีเยี่ยมขนาดไหน จนสุดท้ายการตอบโต้อย่างกล้าหาญของเราก็สามารถกดดันให้ผู้รุกรานต้องถอยกลับไปได้สำเร็จครับ ซึ่งเหตุการณ์ในคลิปนี้ก็เป็นการปฏิบัติการร่วมกันของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 หรือตชด.ร่วมกับพี่ๆทหารจากกองกำลังสุรนารีของกองทัพภาค 2 ครับ สำหรับพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะแถบจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษที่มีประเด็นเรื่องพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีความตึงเครียดเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเลยครับกองกำลังสุรนารีก็เปรียบเสมือนกำแพงเหล็กด่านสำคัญของกองทัพบกของเราเลยครับ ส่วนพี่ๆตชด.ก็คือหน่วยรบด่านหน้าที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามก่อนใครเพื่อน การทำงานร่วมกันแบบนี้มันแสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพด้านความมั่นคงของบ้านเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ อย่างที่หลายคนอาจจะพอทราบกันนะครับว่าฝ่ายกัมพูชามักใช้ประเด็นเรื่องเขตแดนมาปลุกปั่นกระแสชาตินิยมในประเทศตัวเองอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็มีการยั่วยุด้วยการส่งกำลังทหารเข้ามาลุกล้ำในพื้นที่ที่เราดูแลอยู่เรื่อยๆ การปะทะในคลิปนี้มันก็เลยเป็นเหมือนข้อพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งครับว่าอธิปไตยของชาติไทยไม่ใช่ของฟรีที่ใครจะเดินข้ามไปข้ามมาได้ง่ายๆในขณะที่ทหารกับตชด.ของเราสู้ด้วยเกียรติด้วยศักดิ์ศรีแต่ดูเหมือนฝั่งตรงข้ามจะยังใช้วิธีแบบกองโจรคือซุ่มโจมตีแล้วก็หนีไปส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ใช่วิธีการที่น่าภาคภูมิใจเท่าไหร่เลยครับสำหรับกองกำลังของรัฐแต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องเจอกับกำแพงที่แข็งแกร่งเกินกว่าจะทำลายได้นั่นก็คือหัวใจของนักรบไทยเรานี่แหละครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้ดูเรื่องราวและบริบทพอสมควรแล้วก็มาถึงไฮไลท์ของช่องเรากันบ้างครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าชาวต่างชาติที่ได้ดูคลิปนี้พวกเขามีความคิดเห็นกันว่ายังไงกันบ้างไปเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ท่านแรกเลยครับเขาบอกไว้ว่าฉันนึกภาพเลยว่าคนพวกนี้คงไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์จริงจังแบบนี้เท่าไหร่แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังดูมีความเป็นมืออาชีพมากกว่าฝั่งกัมพูชาเป็นร้อยเท่าเลย ส่วนคนนี้นะครับมองต่างออกไปเขาบอกไว้ว่า ยกเว้นคนที่วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็พูดอยู่นั่นแหละคนอื่นๆดูเหมือนจะไม่ค่อยกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยดูเฉยๆด้วยซ้ำเหมือนกับพวกเขามีอย่างอื่นที่ดีกว่าให้ทำ คอมเมนต์นี้นะครับก็เข้ามาตอบกลับทันทีเลยครับว่าก็เพราะว่าพวกเขามองไม่เห็นศัตรูเลยนะสิส่วนใหญ่มันเป็นการยิงปืนใหญ่เล็กๆหรือปืนกลจากตำแหน่งของศัตรูที่ห่างออกไปไกลแถมยังมีต้นไม้หนาทึบบังอยู่ด้วย แล้วก็มีอีกคนนะครับมาช่วยเสริมเขาบอกไว้ว่าคุณไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรคุณก็เลยคิดว่าเขาวิ่งไปแบบไร้สาระ มาดูคอมเมนต์ต่อมากันบ้างครับท่านนี้ชื่นชมในความนิ่งครับเขาบอกไว้ว่าน่าทึ่งมากที่พวกเขายังคงใจเย็นและมีวินัยได้ภายใต้สถานการณ์กดดันขนาดนี้นี่แหละคือความเป็นมืออาชีพของจริง ส่วนคนนี้แชร์ประสบการณ์ตัวเองครับเขาบอกไว้ว่าในฐานะที่ผมเคยเป็นทหารราบมาก่อนผมบอกได้เลยว่าการสื่อสารของพวกเขาชัดเจนและมีประสิทธิภาพมากท่ามกลางความโกลาหลแบบนี้นี่คือสิ่งที่ช่วยรักษาชีวิตคนได้ ท่านนี้มาแนววิเคราะห์ครับเขาบอกไว้ว่าดูเหมือนฝ่ายไทยจะอยู่ในตำแหน่งตั้งรับที่ดีกว่าพวกเขามีที่กำบังในขณะที่อีกฝ่ายต้องยิงมาจากในป่าซึ่งทำให้การเล็งเป้าทำได้ยากกว่า มีคอมเมนต์ที่แสดงความนับถือเข้ามาด้วยครับเขาบอกไว้ว่าขอส่งความเคารพให้กับทหารกล้าเหล่านี้จากฟิลิปปินส์ขอให้พระเจ้าคุ้มครองพวกคุณทุกคน คนนี้สงสัยเรื่องอุปกรณ์ครับเขาถามไว้ว่าคุณภาพของกล้อง body cam นี้ดีกว่าที่ผมเคยเห็นในคลิปอื่นๆเยอะเลยนะอยากรู้จังว่าพวกเขาใช้รุ่นอะไร ส่วนท่านนี้มองไปที่ภาพรวมของความขัดแย้งครับเขาบอกไว้ว่าความขัดแย้งชายแดนเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสมอหวังว่าทั้งสองประเทศจะหาทางแก้ปัญหาได้อย่างสันติในเร็ววัน มาต่อกันที่คนนี้ครับเขาสังเกตเรื่องเสียงเขาบอกไว้ว่าเสียงปืนมันดังกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะมากเลยนะแค่ได้ยินผ่านคลิปยังรู้สึกกดดันขนาดนี้ไม่อยากนึกเลยว่าถ้าไปอยู่ตรงนั้นจริงๆจะดังขนาดไหน ท่านนี้ก็ชื่นชมในความกล้าหาญครับเขาบอกไว้ว่านี่คือคำจำกัดความของคำว่ากล้าหาญอย่างแท้จริงการวิ่งเข้าหาเสียงปืนไม่ใช่วิ่งหนีมันสุดยอดจริงๆมีคนตั้งข้อสังเกตเรื่องยุทธวิธีด้วยครับเขาบอกไว้ว่าการที่พวกเขายิงตอบโต้กลับทันทีเป็นการกระทำที่ถูกต้องมันทำให้ศัตรูต้องก้มหัวหลบและไม่สามารถเล็งปืนได้อย่างแม่นยำคอมเมนต์นี้นะครับดูแล้วรู้สึกอินตามเขาบอกไว้ว่าตอนที่ได้ยินเสียงตะโกนว่า BM ตกแล้วทุกคนหมอบลงพร้อมกันหัวใจผมแทบจะหยุดเต้นไปเลย ส่วนคนนี้นะครับพูดถึงความเสียสละเขาบอกไว้ว่าคนเหล่านี้คือวีรบุรุษตัวจริงพวกเขายอมเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องบ้านเกิดและครอบครัวของพวกเขา ส่วนท่านนี้นะครับมาจากอีกซีกโลกหนึ่งเขาบอกไว้ว่าดูคลิปนี้แล้วนึกถึงตอนที่ผมไปเที่ยวเมืองไทยเลยผู้คนเป็นมิตรและใจดีมากไม่น่าเชื่อเลยว่าในอีกมุมหนึ่งของประเทศจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น มาดูคอมเมนต์นี้กันบ้างครับเขาบอกไว้ว่าพวกเขาดูเตรียมพร้อมรับมือดีนะไม่มีการตื่นตระหนกเลยแม้แต่น้อยทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง ส่วนท่านนี้ให้กำลังใจครับเขาบอกไว้ว่าขอให้ปลอดภัยนะเหล่าทหารหาญขอบคุณสำหรับการรับใช้ชาติของคุณ คนนี้นะครับวิเคราะห์เรื่องการรบในป่าครับเขาบอกไว้ว่าการรบในป่าแบบนี้มันน่ากลัวมากนะคุณไม่มีทางรู้เลยว่ากระสุนจะมาจากทิศไหนการมีวินัยและทำงานเป็นทีมคือสิ่งที่ทำให้คุณอยู่รอดได้ และคอมเมนต์สุดท้ายครับเขาบอกไว้ว่าคลิปนี้มันแสดงให้เห็นถึงการทำงานเป็นทีมและความเป็นมืออาชีพภายใต้แรงกดดันได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนั่นคือความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับจากชาวต่างชาติจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะชื่นชมในความเป็นมืออาชีพความใจเย็นและความกล้าหาญของพี่ๆทหารและตชด.ของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับคลิปนี้มันเป็นเครื่องเตือนใจให้พวกเราคนไทยทุกคนได้ระลึกถึงจริงๆครับว่าในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขทุกวันนี้ยังมีวีรบุรุษอีกมากมายที่ยอมเสียสละเลือดเนื้อยอมเสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดินไทยเอาไว้ให้ธงไตรรงค์ของเรายังโบกสะบัดอย่างสง่างามอยู่เสมอสุดท้ายนี้ต้องขอสดุดีในความกล้าหาญของเจ้าหน้าที่ทุกนายและขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านปฏิบัติภารกิจได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับหลังจากได้ดูคลิปนี้และฟังคอมเมนต์กันไปแล้วมีความคิดเห็นกันว่ายังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องดูคอมเมนต์ของเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวและคอมเมนต์สนุกๆจากทั่วทุกมุมโลกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ